เมื่อย้ายบ้านขนทรัพย์ไปได้ครบ พอย้ายภพทรัพย์สินก็บินหาย มีแต่บุญและบาปทาบติดกาย ยังไม่สายหาธรรมมาค้ำใจ คุณโยม อย่ายึดในสิ่งที่ชอบ อย่าเกลียดในสิ่งที่ชัง เพราะทั้งสองอย่างนี้ทำให้เราทุกข์ได้พอๆกัน จงทำใจของเราให้เป็นกลางๆนะ อายุมากแล้ว ถ้าไม่ชอบก็อย่าไปรับรู้ ไม่สบายใจก็อย่าไปดู ไม่นิยมก็อย่าไปตัดสิน ไม่อยากได้ยินก็อย่าไปฟัง ไม่เห็นด้วยก็อย่าไปเถียง คนเราเมื่อได้เกิดมาทั้งที จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทำงานไปให้สนุก อย่าไปทุกข์กับคำคน ใครไม่ดีหนีห่างไว้ ใครใส่ร้ายให้อดทน ใครนินทาอย่าไปสน เสียเวลาตนทำมาหากิน คนจะดีไม่ใช่ดีที่ชาติตระกูล ไม่ใช่ดีเพราะมีสมบัติ ไม่ใช่ดีเพราะว่าการแต่งกาย แต่คนจะดีได้เพราะการกระทำ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำดีได้ จะจากเป็นหรือจากตาย สุดท้ายเราก็ต้องจาก จะรักมากหรือมากรัก สุดท้ายก็ต้องลา จะหึงหวงหรือว่าห่วงหนัก ท้ายที่สุดก็ต้องร้างลาคำว่าอนิจจา ทุกคนเกิดมา แม้ไม่อยากก็ต้องเจอ เมื่ออายุมากขึ้น เวลาเหลือน้อยลง เราจะเรียนรู้ได้ว่าควรใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรและกับใคร ดังนั้นมารู้เรื่องของใจกันดีกว่า รู้ใจทำอะไรก็ได้ เข้าใจทำอะไรก็เป็น เห็นใจทำอะไรก็ถูก ผูกใจทำอะไรก็ติด ผิดใจทำอะไรก็ขัด มัดใจทำอะไรก็ดี มีใจทำอะไรก็ให้ เหนื่อยใจทำอะไรก็ท้อ พอใจทำอะไรก็สุข ถูกใจทำอะไรก็ชอบ แต่ถ้ายังไม่หายใจ ที่ว่าไว้ก็หมดลง จงไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่น ไม่ขัดความสุขของคนอื่น ไม่คิดแทนคนอื่น ไม่อิจฉาคนอื่น และไม่ดูถูกคนอื่น โยมอย่าอยู่กับความทุกข์เพราะมันไม่ได้ช่วยให้เราสุขขึ้น อย่าจมอยู่กับอดีตเพราะทุกวันคือวันนี้ อย่าอยู่กับความฝันเพราะทุกวันคือความจริง ในเมื่อทำวันนี้อย่างดีที่สุดแล้ว จะเสียดายทำไมกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ แล้วจะกลัวทำไมกับพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง อย่าไปตั้งความหวังว่าใครเขาจะคิดเหมือนกับเรา เข้าใจในสิ่งที่เรารู้สึก และห่วงใยความรู้สึกของเราได้มากเท่ากับตัวเราเอง เพราะสิ่งดีๆมันอยู่ที่ความพอใจ หากยังไม่มีความพอใจ ต่อให้พบสิ่งดีๆแค่ไหน เราก็มักมองข้ามมันได้อยู่ดี บางครั้งเราไม่ต้องคิดหรอกว่า สิ่งที่เราทำเราจะได้อะไร แต่เมื่อทำแล้วมันสุขใจนั่นคือกำไรของชีวิต ชีวิตมีค่าไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวย มีเกียรติหรืออายุยืน แต่ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่ตัวเราเป็นคนที่มีคุณค่า และทำให้คนอื่นมีคุณค่า ความสุขของชีวิตคืออย่าคิดอิจฉาใคร อย่าเปรียบกับผู้ใดควรพอใจสิ่งที่มี อย่ามัวเสียเวลานินทาว่าใครไม่ดี ต่างคนต่างชีวิตมีวิถีของตัวเอง ต่างคนต่างความคิดใช้ชีวิตแตกต่างกัน ต่างคนต่างความฝันจะเหมือนกันได้อย่างไร ชีวิตในแบบของเขาไม่เหมือนเราอย่าไปสนใจ ไม่ต้องคิดแทนใคร ใช้ชีวิตของเราให้ดีก็พอ ร้อยวาจาไม่จริงใจก็ไร้ค่า ร้อยสายตาไม่จริงใจก็ไร้ผล ร้อยความคิดไม่จริงใจร้อยเล่ห์กล ร้อยผู้คนไม่จริงใจก็ไร้ใจ หาซื้อไม่ได้คือความดีได้มาฟรีๆคือความเฒ่าชรา หลีกหนีไม่พ้นคือความตายใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม ทำความดีมีค่ามากกว่าคำสอน ใช่ขอพรแล้วจะมีความดีได้ ฟังคำสอนแต่ไม่ทำจะดีได้อย่างไร จะดีได้ก็ต่อเมื่อลงมือทำ ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด เงินไม่ได้อยู่ที่เศรษฐี แต่ศีลอยู่ที่กายใจของเรา ธรรมะอยู่ที่สติของเรา และเงินอยู่ทุกที่ที่มีความขยัน หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา โรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัว ยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีคุณค่า การรักษาที่ดีที่สุดคือรักษาสุขภาพ มิใช่รักษาโรค ใช้ชีวิตอย่าไปคิดมากนะ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง กินให้อิ่ม นอนให้หลับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อย่าไปยึดติดให้มันมากนัก จงใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ ธรรมะสุขใจให้ปัญญาขอเจริญพร